เรื่องราววันนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับตำนานที่เรียกว่าผีเปรตครับ ซึ่งเป็นผีร่างกายที่สูงใหญ่และผอมแห้ง มีปากเล็กเหมือนเข็ม และกินสิ่งสกปรกพวกเลือดและเศษอาหารครับ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายชื่อสมชาย เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสางนะครับ แล้วก็สิ่งลี้ลับอะไรต่างๆ ทุกคืนเขามักจะออกไปล่าสัตว์ในป่าลึก โดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้าน ที่เล่าถึงการพบเปรตในป่าแถวนั้น คืนหนึ่งสมชายออกไปล่าสัตว์ตามปกติเนี่ยแหละครับ ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่าลึก ก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวน และเสียงกระซิบแปลกๆ เริ่มดังขึ้นรอบๆตัวเขา สมชายรู้สึกหวาดเสียวสันหลังขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ขนลุกด้วย แต่เขาก็ยังเดินต่อไปเพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่เสียงสัตว์ป่านั่นเองครับ เมื่อเขาเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นกับเงาใหญ่ยักษ์ ยืนอยู่ในกลางความมืด เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ สมชายจึงรีบยิงปืนไปที่เงานั้นทันที แต่เงาดำนั้นนะครับกลับไม่สะทกสะท้านอะไรเลย และเริ่มเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ รูปร่างเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ปรากฏว่าเป็นผีเปรตที่มีร่างกายสูงใหญ่และผอมแห้ง ดวงตาสีแดงฉาน สมชายตกใจมากและกลัวสุดขีดครับ เขาพยายามวิ่งหนีแต่ขาของเขากลับไม่ขยับเลย เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างจับขาเขาไว้ ผีเปรตตัวนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ และกระซิบเสียงแบบเยือกเย็นเลยนะว่า เจ้าไม่เชื่อในข้า แต่ตอนนี้เจ้าจะต้องชดใช้ ในที่สุดนะครับ สมชายก็ได้ถูกผีเปรตจับตัวไป ชาวบ้านไม่พบเขาอีกเลย แต่ในคืนที่เงียบสงัด เสียงโหยหวนของสมชายก็ยังได้ยินในป่าลึก เป็นสัญญาณเตือนให้ชาวบ้านรู้นะครับว่าผีเปรตนั้นยังคงอยู่นั่นเองครับ หลังจากที่สมชายหายตัวไป ชาวบ้านในหมู่บ้านก็เริ่มหวาดกลัวและระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ พวกเขาจะไม่กล้าเข้าป่าอีกเลย มีอยู่คืนนึงนะครับ มีหญิงสาวที่ชื่อสุมาลี ซึ่งเป็นหลานของสมชาย เธอไม่สามารถทนต่อความสงสัยและความห่วงใยที่มีต่อคุณลุงของเธอได้ จึงได้ตัดสินใจนะครับ ออกตามหาคุณลุงสมชายของเธอ แม้ว่าจะมีคำเตือนจากชาวบ้านก็ตาม สุมาลีนะครับ เป็นคนกล้าหาญและมีจิตใจที่เข้มแข็ง เธอเตรียมตัวอย่างดีและพกเครื่องรางของขลังไปด้วยครับ เมื่อเธอเข้าไปถึงป่าลึก สุมาลีสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เงียบสงัดและอึดอัด เธอเดินผ่านเส้นทางที่คุณลุงสมชายเคยไปล่าสัตว์ ในขณะที่เธอเดิน เธอได้ยินเสียงกระซิบและเสียงร้องไห้โหยหวน เมื่อเธอได้ยินเสียงนั้นนะครับ เธอก็ได้เดินตามเสียงนั้นไป เสียงนั้นได้นำเธอไปยังที่แห่งหนึ่งที่มีเงาสีดำขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ เธอรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นและเงานั้น ผีเปรตได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ถามว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ สุมาลีได้ตอบนะครับด้วยความมั่นใจว่า เธอมาช่วยลุงสมชาย ผีเปรตได้หัวเราะเบาๆและกล่าวว่า เจ้าคิดว่าของขลังเล็กๆน้อยๆจะช่วยเจ้าได้อย่างนั้นหรือ เมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นนะครับ เธอไม่ได้หวั่นไหวอะไรเลย เธอยกเครื่องรางขึ้นมาและกล่าวคำสวดมนต์เสียงดัง ผีเปรตเริ่มกระวนกระวายและเริ่มถอยหลังออกไป เสียงของสุมาลีดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งผีเปรตเนี่ยได้ส่งเสียงร้องแบบเจ็บปวด และได้หายไปในอากาศ หลังจากนั้นได้ไม่นานเธอได้เดินเข้าไปเรื่อยๆ จึงได้พบกับลุงสมชายที่ถูกขังอยู่ในหลุมลึก เธอช่วยเขาขึ้นมาและพากลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านต่างกันชื่นชมในความกล้าหาญของสุมาลี และขอบคุณที่เธอสามารถช่วยสมชายกลับมาได้ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้สมชายได้เรียนรู้จากการเคารพในสิ่งลึกลับ ที่ไม่สามารถประมาณได้อีกต่อไป เขาและสุมาลีได้เตือนชาวบ้านทุกคนนะครับให้ระวัง และเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองครับ เรื่องนี้นะครับแสดงถึงความกล้าหาญและความรักต่อครอบครัว และยังเตือนให้คนระมัดระวังในสิ่งลึกลับที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า และหวังว่าคุณจะชอบเรื่องนี้ครับ ยังไงถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้นะครับ ฝากรบกวนกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ